มามาแล้วอสังหาริมทรัพย์ร้อยล้านกับทีมงานทนายรัชชานนท์มหาราชครับเมื่อนี้ทีมงานนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์พามาเบิงพื้นที่ครับผมอยู่ตั้งอยู่ที่บ้านโนนใหญ่ครับ ตำบลก่อเออำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีที่แปลงนี้ในเนื้อที่ หนึ่งงานเก้าสิบห้าตารางวาหรือเกือบสองงานนั่นแปลงนี้ทำเลขาดทำเลขายทำเลทองทำเลดีเบิ่งทางกายภาพทั่วไปครับนี่ ที่ดินแปลงนี้ครับผมใกล้ทำเลนะครับผมของเฮาครับข้างก๋วยเตี๋ยวเรือเลย เชิญเชิญนะครับจากทางกองทุนบ้านโนนใหญ่นะครับผมอยู่ใจกลางชุมชนหมู่บ้านดูกายภาพโดยทั่วไปครับอ่าพี่น้องป้องปายเบิ่งครับทางกายภาพ เข้าไปนี่ก็มีหลากหลายหมู่บ้านออกไปนี่ครับผมเพียงแค่ประมาณโลกกว่านะครับก็จะถนนแจ้งสนิทครับออกจากถนนแจ้งสนิทมาครับทางเข้าวัดบ้านย่างหน่อยนั่นเองครับอ่า สุดยอดครับที่แปลงนี้นะครับเข้าหน้าทางครับผม มีหมุดนะครับผมล้อมรั้วขอบชิดนะครับหมุดชัดเจนนะครับ มีหมุดชัดครับขอบจากตัวนี้นะครับผมไปนี้ประมาณ เจ็ดเมตรครับล้อมรั้วขอบชิดชัดเจนนะครับผมไปพามาเบิ่งครับทางกายภาพพี่น้องพ้องไป นี่ติดถนนทางลาดยางครับดำนะครับผมประมาณหก เจ็ด แปดเมตรนะครับถนนกว้างใหญ่นะครับ หน้ากว้างเจ็ดเมตรยี่สิบเนี่ยเจ็ดเมตรยี่สิบนะครับหน้ากว้างเจ็ดเมตรยี่สิบ นะครับผมเข้าไปลึกครับประมาณสามสิบหกเมตรนะครับดูกายภาพเลยครับแปลงนี้ แปลงนี้นะครับแปลงนี้ที่ล้อมรั้วไว้นะครับ อ่า หากนะครับรูปแปลงเหมือนรูปน้ำเต้านะครับอ่าแต่เข้ามาด้านใหญ่มากครับ ด้านนี้สามสิบหกเมตรด้านนั้นยี่สิบเจ็ดเมตรนะครับมุมด้านนั้นนะครับสิบเก้าเมตรนะครับใหญ่มากครับที่ดินของเราในบริเวณนี้นะครับมีโอกาสนะครับมาเลือกมาชมอสังหาริมทรัพย์ของทีมงานทนายรัชชานนท์มหาราช พร้อมนำเสิร์ฟนำตอนพี่น้องป้องปายเบิ่งกายภาพโดยทั่วไปครับล้อมรั้วขอบชิดมีหมุดชัดเจนครับที่ดินที่นี่ครับผมอสังหาริมทรัพย์ เลือกเจ้าของราคาเป็นเพียงแค่ตัวเลขขอบคุณครับ